สวัสดีครับท่านผู้ชม อาจจะหน้ามอมแมมหน่อย ค่ำแล้วครับ วันนี้เราจะตอนต้น เงาะครับ ซึ่งขั้นตอนการตอนทุกคนอาจจะทราบแล้วหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่นควันตัวนี้นะครับ ควันลงประมาณสัก สองนิ้ว เอ้ยสองเซนก็แล้วแต่นะครับ ควันเสร็จแล้วก็ลอกเปลือกออกแล้วก็ขูดเอาเนื้อเยื่อลำเลียง เขาเรียกว่าเนื้อเยื่อลำเลียงบริเวณนี้ออกให้ให้สะอาดเลย นะครับให้รอบเสร็จเลย เนื้อเยื่อลำเลียงหมายว่ามันจะส่งอาหารจากลำต้นขึ้นไปนี้เราจะตัดท่อลำเลียงนี้ออกแล้วก็มากระตุ้นให้เกิดรากบริเวณนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วที่ตัวกระตุ้นคือตัวนี้ หอมครับหอมแดง เราต้องมาตรงนี้เลย กระตุ้นบริเวณนี้ให้ทั่วนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ทำไปแล้วครับ เป็นตัวอย่างไปแล้ว เราจะใช้ ว่านหางจระเข้กับ หอมแดงเป็นตัวกระตุ้นครับในส่วนนี้จะทำ นะครับ จากนั้นแล้วก็ตุ้มแบบนี้ ตุ้มนี้เป็นพิเศษครับตุ้มนี้ไม่ต้องทำให้แน่นที่เคยผ่านมาทำแน่นแล้วมันห่อยากนะครับมันก็ต้องเอาดีกว่านี้ ให้บางๆแล้วก็ตัดออกนะครับ นี้เพื่อจะหุ้มได้ง่าย ครับ จากนั้นแล้วก็หุ้มเลย แกะออกให้กว้างๆครับ นะครับถ้าเราเอาเป็นก้อนกลมๆแน่นๆแล้วมันจะ ไม่หุ้มนะครับ หุ้มก็จะไม่ค่อยดี อันนี้จะหุ้มได้เลย จากนั้นแล้วก็มัดทั่วๆไปครับ นะมันก็จะมัดง่าย ก็ ขุยมะพร้าวก็ไม่ต้องเปลืองเยอะ <laughs> พูดถึงการประหยัดนะครับ นี่ครับมัดเป็นสองกระเป๋อ หรือจะ มัดมากนี้ก็ได้แล้วแต่ขนาดของเรา นะครับ แล้วก็จัดได้ง่ายครับถ้าเราทำแน่นๆมันจะจัดยากนี่ ถ้าทำแบบหลวมๆหน่อยมันจะจัดง่ายมันก็จะห่อบริเวณที่เรา เอ่อ เอาเปลือกมันออกนะครับ นี่เป็นเงาะโรงเรียนครับ ต้นนี้เนี่ยมีที่มาครับมาปลูกไว้ต้นเดียวนานแล้วแต่ตอนนี้เพราะว่ามัน มันถูก ปกคลุมด้วยต้นมะขามป้อมนะครับก็เลยทำให้ต้นมันเนี่ยเสียสภาพแบบนี้ กำลังจะออกดอกพอดีก็แต่ว่าไงก็ชิงตอนไว้ก่อน <laughs> นะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับ รอดูนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวว่าสองกิ่งนี้ที่เราทำในวันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบสี่มีนาคม ดูซิว่าอีกสักกี่วันจะเห็นรากออกมา ไปดูกันต่อไปนะครับนี่เป็นการทดลอง <laughs> ทดลองใหม่นะครับใช้ หอมแดงเป็นตัวเร่งรากนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับท่านผู้ชม